เอาปะเก็นซิลิโคนแบบนี้ไปใช้เถอะ เพราะถ้าใครไม่รู้จะพันเกลียวไปทางซ้ายหรือทางขวาแบบคุณหนึ่ง ถือว่างานช่างที่ทำในบ้านชีวิตคุณหนึ่งมันง่ายขึ้นเยอะ เดี๋ยวพาไปดูว่าทำไมถึงอยากให้ทุกคนมาใช้เหมือนกัน ดูเทปพันเกลียวที่คุณหนึ่งพันไว้ก่อนนี่สิ บอกเลยว่าพันมั่วมาก พันบางไปน้ำมันก็ยังรั่วออกอยู่ พอพันหนาไปภาพก็ออกมาเป็นแบบนี้ บอกเลยว่าเละเทะมากๆ พอได้เจ้าปะเก็นซิลิโคนชุดนี้มา บอกเลยว่าชีวิตงานช่างคุณหนึ่งง่ายขึ้นเยอะ จับเอาไปใส่เข้าไปได้เลย อันนี้เอามาใช้กับฝักบัวนะครับ ยังสามารถยืดได้อีกเยอะ น่าจะไปใส่กับก๊อกน้ำทั่วไปได้อยู่นะ ใครเคยลองใช้งานแล้วไหนลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้าได้เดี๋ยวจะใส่ไปให้รอบบ้านเลย ไม่ต้องพูดถึงว่ารอบบ้านคุณหนึ่งจะพันก๊อกน้ำยังไงหรอกนะ ถ้ามีปะเก็นซิลิโคนแบบนี้บอกเลยว่ารอบบ้าน เอาไปใส่บอกเลยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว พอหมุนได้ตรงล็อกบอกเลยว่ามันแน่นมากทำให้เกลียวเข้ากันได้พอดีเลย เดี๋ยวจะไปเปิดน้ำให้ดูนะครับคราวนี้ไม่ต้องกังวลว่าน้ำมันจะรั่วออกตรงเกลียวแล้วสำหรับใครที่สนใจให้รีบจัดมาเป็นชุดได้เลย ก่อนสินค้ามันจะหมด หากไม่เห็นพิกัดในคลิปไปกดติดตามไว้แล้วทักข้อความมาเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้